สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำตัวมะยงชิดให้กินง่ายๆนะครับก็ด้วยการจะปอกเปลือกนะครับแล้วก็การคว้านเม็ดออกนะครับ อุปกรณ์ในการทำก็จะมีแค่อันนี้เลยนะครับเพื่อนๆเป็นมีดแกะสลักแบบนี้เลยนะครับ จำเป็นต้องมีมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้คมๆเลยนะ ตัวมะยงชิดนะครับลูกแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นลูกแบบนี้จะคว้านแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับเป็นรูปวงรีเหมือนลูกไข่ไก่เนาะแบบนี้เลยใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมนำไปล้างแล้วนะครับแล้วก็ คว้านมันนะครับเอาออกแบบนี้เลยนะแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็จะมีน้ำเย็นนะครับอันนี้น้ำเย็นจัดนะครับใส่น้ำแข็งก็ได้นะ มาขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะนำตัวนี้มาปอกก่อนใครจะใช้ตัว มีดสองคมก็ได้นะแต่ผมก็จะใช้มีดนี้นะตัดอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ปอกเปลือกออกเลย ถ้าใครใช้มีดสองคมมันจะเร็วมากๆเลยนะครับ โอ้เนื้อแน่นมากๆเลย แบบนี้เลยนะครับแล้วก็แช่ไว้ในน้ำเย็นนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้มีดสองคมดูนะ อืมอันนี้เร็วนะครับเพื่อนๆใช้มีดสองคม อย่ากดลงแรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะออกไปเยอะ ผ่าคว้าน แล้วก็จะได้กินง่ายๆนะครับ ใช้มีดสองคมก็สะดวกดีนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าต้องระวังที่ว่า อ่า เราอย่ากดแรงนะ เพราะว่าถ้ากดแรงปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเนื้อมันก็จะติดไปกับเปลือกเยอะนะครับ อือฮึ ฉ่ำมากเพื่อนๆ ไป จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูการคว้านเม็ดออกกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ว่าเราปอกเปลือกแล้วนะ เราก็เอามาแช่น้ำเย็นนะครับ อันนี้เพื่อจะให้ตัว อ่า มันตึงนะครับ แล้วก็จะได้คว้านออกง่ายๆนะ แล้วผมก็จะพามาคว้านเลย วิธีการคว้านนะครับ เพื่อนๆก็เริ่มจากตรงนี้นะ ตรงหัวมันนะครับ แล้วก็แทงเข้าไปเลย แทงมีดเข้าไปนะครับ ให้ทะลุเลยนะ เราก็แบบนี้นะครับ เพื่อนเอาให้ทะลุตรงนี้นะ จากนั้นเราก็ทำการ เลาะเลยนะ เบาๆนะครับ เบาๆมือ ค่อยๆเลาะออกไปนะ อย่าให้มันขาดนะ ระวังมือด้วยนะครับเพื่อนๆ เด็กๆไม่ควรทำนะแบบเนี้ย โอเค จากนั้นก็ ดันเม็ดออกแบบนี้เลย ออกแล้วนะครับ นี่ก็ได้แบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ วางไว้ ก็ทำลูกต่อไป อย่าคว้านตรงนี้นะ คว้านตรงหัวนะครับ ห้ามตรงตูดนะ เอาแบบนี้นะครับ แล้วก็แทงเข้าไปให้มันมิดแบบนี้ แล้วก็ทำการเลาะเลย แล้วก็ดันเม็ดออกแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ สวยมากๆเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าเราคว้านออกมาแล้วนะครับ ดูเม็ดนะ ความเม็ดของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะติดเนื้อจะติดเม็ดไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆมาดูตวงนี้กันนะครับ นี่ กลวงเลยนะครับ แล้วก็แบบนี้เลย ตัวนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆวิธีการเอาเม็ดออกเนาะ จากนั้นนะครับ เราก็นำเอาไปแช่เย็นนะครับ หรือว่าไม่แช่ก็ได้นะครับ แล้วใครจะนำไปทำเป็นลอยแก้วก็ได้นะครับ ก็อร่อยเหมือนกันนะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ แกะเม็ดออกจะกินง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะหวานฉ่ำมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ